สำหรับหมายนี้นะครับ ไม้ตาลคู่ปรากฏว่าคออยู่นานเหมือนกันนะครับกว่าปลาจะเข้า นี่ พอเข้ามาก็ไซส์สวยอยู่นะครับ เป็นปลาหมอตะกรับ อุ้ย นี่ไซส์สวยๆนะครับ ไซส์ประมาณสามนิ้ว นี่ไซส์ประมาณสักสามนิ้วนะครับ โอเค ใช้ได้อยู่ เมื่อกี้น้าบังเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตะขอมาเป็น เบอร์ สามนะครับ มาดูตัวนี้กันอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ปลาหมอตะกรับ ไซส์สวยมากนะครับไซส์ สี่นิ้ว เรียกว่าฝ่ามือได้นะครับไซส์สวยมาก เผลอนิดเดียวนะกลืนลงไป ถึงคอเลย นี่ โอ้ไม่ลึกเท่าไหร่ใช้ได้อยู่ โอเค มันหมานตัวที่สองแล้ว มาดูตัวนี้กันอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับดู ดู โอ้โห สุดยอดจริงตัวนี้ นี่ดู ใหญ่มาก ไซส์นี้สักสี่ห้าตัวนี้ ได้หนึ่งหม้อนะครับโอเคสุดยอด ลองมาถ่ายคลิปกันอีกนะครับเมื่อกี้ ถ่ายไปปลาไม่กินนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันใหม่ เวลาเราถ่ายปลาไม่กิน พอปลากินเราไม่ได้ถ่าย ให้มันได้อย่างนั้น ไหลลงไปไหลลงไปโอ้โห ลงไม่สุดนะครับ ยังกินอยู่โดนน่าจะเป็นหมอตะกรับอีกแล้วนะครับไซส์สวย คิดว่าโอ้โห สุดยอดเลยนะครับไซส์สวยมาก ตักสักหน่อยตักสักหน่อย เข้ามา นี่ ให้มันได้อย่างนี้นะครับ นี่ดู ปลาหมอตะกรับไซส์ประมาณสักสี่นิ้วนะครับ นี่ดู ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มา กินเข้าไปโดนปากบนนะครับ อาการออกเร็วมาก ตอนที่ใช้ตะขอเบอร์ห้าไม่แน่ใจว่า ปลามันกินระแวงหรือว่ายังไงนะครับ พอเปลี่ยนเป็นตะขอเบอร์สามก็ โอเคผ่านอยู่ ไม่แน่ใจนะครับบางทีเราอาจจะคิดไปเองก็ได้ อย่าไปค้างตรงนั้นเดี๋ยวตาย ตอนที่ตก ช่วงแรกๆนะครับใช้ ตะขอ เบอร์ ใหญ่ แล้วก็ เม็ดนะครับเม็ดมันก็ใหญ่ ทีนี้ปลามันกิน มีอาการอยู่นะครับแต่ว่ามันสับไม่ติด มีอาการนิดเดียวแล้วก็เงียบแต่พอเปลี่ยนมาเป็นตะขอ เบอร์สามนะครับ ศูนย์จุดสาม มันก็เนี่ย เม็ดเล็กๆขนาดนี้นะครับ มันก็กิน ไม่ระแวง ก็ถือว่าได้ผลอยู่ โอเคไปกันต่อนะครับ อืม โอ้โหไม่ทันนี่โดนโอ้โห ปลาอะไรขี้ขมโอ้โห ไฟแรงมากนะครับเมื่อกี้ลากน้องเฟี้ยวเลยไป นี่โอ้โหขี้ขมนะครับ ตัวเต้าโค้มือ ดูนะครับใหญ่จริงๆเลย เดี๋ยว ซูมหน่อยซูมหน่อย ลากปี๊ดเลยนะครับ นี่ดู นี่ดู ใหญ่มากนะครับ ดูใหญ่จริงๆเลย มองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ลำบาก นี่ดูนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ นี่ดู โอ้เบิ่มตุ้ม นี่ ที่ได้มานะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะ จะใหญ่ใหญ่ที่สุดนะครับ ปลาขี้ขม โอ้โหเบิ่มทุ่ม สุดยอด ปลาขี้ขมนะครับ ขี้ขมเขียว ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ปลาหมอตะกับนะครับ ไซส์เล็กๆ ครับสำหรับวันนี้นะครับที่หมายคลองนาท่อมนะครับ จุดนี้จุดต้นปาล์มคู่นะครับ ที่นาบางมาตกตั้งแต่ ช่วงเช้านะครับ ปรากฏว่า ช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงมียี่สกเข้ามากินประมาณเที่ยงสี่สิบนะครับ เที่ยงสี่สิบยี่สกเข้ามากิน เสร็จแล้วพุ่งไปสุดเซฟนะครับ วิ่งไปสุดเซฟเลย แล้วก็ มันดันไปนิดนึงแล้วก็กระโดดนะครับ ปรากฏว่าขาด ไป ทั้งสองขอเลย ตัวเบ็ดนะครับ ทั้งสองขอเนี่ยมาขาดตรง ตรงลูกหมุนพอดีเลย ไปทั้งสองขอเลย เสียดายมากไซส์ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสามกิโลกว่าๆนะครับ ถ้าหลุดแล้วใหญ่เสมอ อ่ะมาดูผลงานกัน ที่มานั่งตก ก็ถือว่า ก็ได้ เยอะอยู่นะครับ นี่ เป็นปลาหมอตะกับนะครับ ตัวใหญ่ๆแล้วก็ ปลา ขี้ขมตัวโตตัวนึง นี่ ปลาหมอตะกับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะ ก็ได้สักกิโล น่าจะกิโลกว่าๆนะครับถือว่าโอเคอยู่ พอได้แกงนี่ดูไส้สวยๆทั้งนั้นเลย สำหรับหมายจุดนี้นะครับน้าบังก็มาตกเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกก็ได้ปลาหมอตะกับไปห้าตัว แล้วก็หยุดไปนานนะครับ เอ่อรอยมีเพื่อนๆน้าๆสงสัยจะมาตกด้วยนะครับตรงนี้พอที่มัน <laughs> หญ้า โล่งๆเตียนๆอยู่ วันนี้ถือว่า ไม่ผิดไม่ผิดหวังนะครับสำหรับปลาเล็กก็พอได้กิน เอ่อคิดว่าหมายนี้ถ้ามาแก้มือนะครับตัวคิดว่าตัวที่ขาดไปคงไม่เข้านอกจากว่าจะเป็นตัวอื่น น้ำค่อนข้างที่จะแดงทางนี้นะครับเพราะว่าข้างบนเขาจะเอ่อทำคลอง ทำเป็นเป็นเป็นบาร์นะครับ เป็นก้อนหิน เป็นบาร์ เอ่อ ตรงนั้นความยาวคิดว่าน่าจะเป็นร้อยเมตรนะครับ ต่อไปเนี่ย สามารถนั่งตกได้สบายเลยตรงนั้น แต่ว่าคงจะใช้เวลาทำ น่าจะหลายเดือนอยู่ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ในการตกปลา ก็ ฝากกดติดตามหน้าบังด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย